สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 22 มีนา 2564 นะครับ สำหรับวันนี้ตลาดหุ้นผมก็ จะไม่ทำอะไรกับพอร์ตของผมเลยนะ แต่ว่าตัวที่ผม ดูอยู่ตอนนี้ก็คือ global นะฮะ เพราะว่า วันนี้กำลัง คิดอยู่ว่าจะขายทิ้งดีหรือเปล่า ทั้งที่ได้กำไรอยู่ 1.31% แต่ว่า กราฟมันดูอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ลองกั้นใจถือกันไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ผมอัดคลิปเวลาประมาณ 10:20 นะฮะ เซตติดลบอยู่ประมาณ 2.19 จุดนะครับ ก็ พอร์ตผมบวกอยู่ 2.26% ณ เวลานี้นะครับ วันนี้ก็น่าจะรอดูไปก่อน เพราะว่าอะไรมันก็ยังไม่ชัดเจน นะผมไม่ได้ดู ผมไม่ได้ฟังข่าวอะไรนะว่ามีข่าวอะไรเข้ามาหรือเปล่า ผมไม่ได้ฟังข่าวไม่ได้ตามข่าวอะไรเลย อันนี้พูดตรงๆนะ ดูแต่กราฟอย่างเดียวนะ ผมไม่มีเวลาตามข่าว นะครับ ก็รอลุ้นกันไปนะ ถือ กันไปให้จบวันจันทร์นะถึง หวังว่าพอร์ตผมจะอยู่ที่ 2% กว่าเหมือนเดิมนะครับ หมดวันจันทร์ นะ เดี๋ยวรอดูอีกทีพรุ่งนี้ว่าจะขยับพอร์ตกันยังไงนะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ